ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox อยู่กับ map Fisch นะครับเนาะและวันนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าพี่จะมานะครับก็คือ แจกโค้ดนะครับเนาะต้อนรับปีใหม่แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าแล้วกันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าโค้ดไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับหรือว่าอยากรู้ว่ามีโค้ดอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับช่วงนี้ก็มีอัปเดตใหม่ซะเหลือเกินนะครับเนาะเรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามาบ่อยมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะเต็มให้เหมือนเคยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าแจกโค้ดกันทั้งคลิปกันไปเลยนะครับเนาะพร้อมแจกของฟรีแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าของฟรีแจกอะไรกันดีนะครับเนาะแจกเป็น Robux ดีหรือเปล่านะครับทุกคนเอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกันนะครับก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับเนาะ ดีชีสช็อปมีไก่เบ็ด map Fisch ขายราคา 1 บาทมีครบทุกอย่าง 1 เบ็ดไปจนถึง 5 เบ็ด และมีไก่เงินไก่หินไก่ปลาก็มีขายรับฟาร์มทุกอย่างในเกม บริการกด game pass ราคาถูกรับเติม Robux แท้ใครตามหารหัส map Fisch อยู่กดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลย เรียกได้ว่า 9,000 คนดูขึ้นไปนะครับพี่แจก Robux ฟรี 300 Robux พร้อม 1 รหัสฟรีๆเอาแบบนี้ดีกว่านะครับเนาะเรียกได้ว่าใครอยากได้นะครับเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับรหัสฟรีๆหรือว่าในส่วนของ Robux แบบฟรีๆนะครับถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์เลยละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจะเต็มให้แน่นอนนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่แจกทุก map พี่แจกทุกเกมนะครับเนาะก็ไล่มาเลยตั้งแต่ Free Fire นะครับเนาะ Roblox map Fisch map Blox Fruits นะครับแจกแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือกดติดตามพี่นะครับเนาะและกดไลค์กดแชร์พี่นะครับเพียงนี้ก็จะไปต่อแล้วก็แจกต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคน และวันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับว่ามีโค้ดตัวใหม่มาแจกนะครับเนาะก็ใส่ตามพี่ได้เลยนะครับทุกโค้ดใส่ได้นะครับเนาะก็รีบหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าหมดวันนี้ไปนะครับอาจจะหมดอายุก็ได้นะครับทุกคนก็รีบหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะโค้ดแรกนะครับก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ก็ใส่ได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะโค้ดนี้นะครับเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเดตในเพจนะครับเนาะแต่ตอนนี้นะครับ GM แจกลงมาแล้วนะครับก็ยังใช้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับคนที่เคยใช้ไปแล้วจะไม่สามารถใช้ได้อีกนะครับใช้ได้เฉพาะคนที่เคยแบบว่าไม่เคยเล่นนะครับหรือว่าไม่เคยใส่นะครับทุกคนก็จะใส่ได้หรือว่ารหัสหนึ่งใส่ได้1ครั้งนะครับเนาะคนไหนเคยใส่โค้ดตัวนี้ไปแล้วก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะต่อมาก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับ FERR นะครับเนาะ YFIS นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ CH นะครับเนาะแล้วก็ MA นะครับทุกคนแล้วก็ S นะครับเนาะก็พิมพ์ประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ไปใส่ได้เลยนะครับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Merry Christmas นะครับเนาะหรือว่า Merry Fish นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดตัวใหม่เหมือนกันนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดตัวใหม่เหมือนกันนะครับถ้าคนไหนยังไม่มียังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใส่นะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น 2024 นะครับก็เรียกได้ว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะเพราะว่าปีหน้านะครับอาจจะมีโค้ดใหม่มาเรื่อยๆเลยนะครับเนาะส่วนปีนี้นะครับก็โค้ดเก่าไปก่อนนะครับเนาะก็อัปเดตโค้ดทั้งหมดให้แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ยังใช้ได้นะครับเนาะนี่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า Winter Update นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดนี้นะครับก็ยังใช้ได้นะครับแต่พี่ใช้ไปแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนเคยใช้ไปแล้วนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเนาะก็คือมันจะไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าจะได้เฉพาะคนที่ยังไม่เคยใส่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนยังไม่เข้าใจนะครับเนาะเดี๋ยวไปใส่แล้วไม่ได้จะมาโทษพี่อีกนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าโค้ดนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าจะใส่ได้เฉพาะคนที่ยังไม่เคยใส่เท่านั้นนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับก็คือโค้ดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็มีโค้ดหมดอายุไปเยอะมากๆแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใส่นะครับก็เรียกได้ว่าพลาดไปหลายโค้ดมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับเนาะนี่นะครับที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสุดจริงนะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่นะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะใช้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับก็เอาไปใส่กันได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสู้จริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็คือใช้ได้ใช้ได้นะครับเนาะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นโค้ดตัวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใส่นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าถ้าโค้ดมันใส่ไม่ได้ก็แสดงว่าโค้ดหมดอายุนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ยังใส่ได้นะครับแต่พี่โพสต์คลิปลงไปนะครับเนาะอาจจะใส่ไม่ได้ก็มีนะครับเนาะเพราะว่าโค้ดหมดอายุเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับ map Fisch นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับก็มีตามนี้นะครับมีทั้งโค้ดเก่าโค้ดใหม่และโค้ดหมดอายุนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าจะหนักจะเต็มนะครับเนาะไปด้วยโค้ดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าแจกจะหนักจะเต็มมันไปเลยนะครับและอย่าลืมกิจกรรมของพี่ละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากเล่นกิจกรรมของพี่ง่ายๆเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวอะไรนะครับเนาะหรือว่าตัวไหนนะครับก็บอกมาได้เลยนะครับหรือว่าอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับตั้งแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ต้องฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับวันพรุ่งนี้มีการแจกตั้งค่าโคตรดีเลยนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย